วันนี้เรามาฝึกทักษะการตัดต่อคลิปสนุกๆแบบนี้ไปเรียกยอดวิวกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถ่ายคลิปกันก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้นะคะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม โถ มันก็บินได้นี่หว่า หลังจากนั้นเพื่อนๆถ่ายพื้นหลังไว้แป๊บนึงค่ะ แล้วไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนแรกเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆกระโดดค่ะ เอาให้ขาลอยจากพื้นนิดนึงนะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก ด้านหน้านี้เรายังไม่ใช้งานนะคะ กดลบทิ้งไปก่อนค่ะ หลังจากนั้นเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เรากำลังจะขาตกถึงพื้นค่ะ แต่ยังไม่ต้องให้ตกนะ อ่ะ เอาประมาณนี้ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก ด้านหลังนี้เรายังไม่ใช้งานนะคะ กดลบทิ้งไปก่อนค่ะ เราจะใช้งานเพียงส่วนเล็กๆตรงนี้เท่านั้นค่ะ จิ้มที่คลิปที่เหลือหนึ่งครั้งจากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันทำซ้ำค่ะ เพื่อนๆทำซ้ำแบบนี้ไปหลายๆรอบเลยนะคะ เอาความยาวเท่าที่เพื่อนต้องการได้เลย หลังจากนั้นเราจะกดส่งออกค่ะ บันทึกเก็บคลิปนี้เอาไว้ใช้งานก่อน เดี๋ยวขออนุญาตไป ลบ background ในแอป Edit นะคะ เพราะว่าลบใน CapCut อะมันไม่ค่อยเนียน เราจะใช้แอป Edit แอปนี้ก็ฟรีเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆโหลดติดเครื่องไว้ได้เลย เดี๋ยวเราจะเอาคลิปเมื่อกี้นะมาใส่ฉากเขียวใน Edit ค่ะ จิ้มที่คลิป Edit หนึ่งครั้ง จากนั้นกดเครื่องหมายบวกแล้วเลือก Gallery เพื่อนๆสามารถไปโหลดภาพพื้นหลังสีเขียวติดเครื่องไว้ได้เลยนะคะ แบบนี้นะ อันนี้เป็นภาพธรรมดาเลยนะ สีเขียวโหลดมาจาก Google จิ้มเข้าไปเลยค่ะ แล้วกดเครื่องหมายถูก จิ้มที่คลิปสีเขียวหนึ่งครั้ง กดค้างที่ท้ายคลิปแล้วลากถอยหลังมาค่ะ อ่ะ เอาสักประมาณนี้ก็พอ เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆจิ้มตรงที่พื้นว่างๆตรงนี้นะ หนึ่งครั้งแล้วก็ กด Cut Out ค่ะ เลือกคลิปที่เราบันทึกเอาไว้เมื่อกี้ขึ้นมาค่ะ แล้วกดเครื่องหมายถูก ระบบจะตัดพื้นหลังให้เราอัตโนมัติแบบนี้เห็นไหมคะ เราจะใช้แค่ตัวคนแบบนี้ สาเหตุที่เราใช้แอป Edit ตัดเป็นพื้นหลังสีเขียวก่อนก็คือ เวลาเราไปตัดใน CapCut ไปลบ background อ่ะ มันไม่ค่อยเนียน ตัวเรามันจะกระพริบไม่สวย เราก็เลยเอามาตัดแบบนี้ก่อน เพื่อความสมจริง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตัวโปรเนาะ เราไม่ได้เสียเงิน เราใช้ฟังก์ชันฟรี กดติดตาม Object ค่ะ นี่เราก็จะได้ตัวบินแบบนี้นะ ที่อยู่ในฉากสีเขียวกดเรียบร้อยเลยค่ะ นี่ตัวเราก็จะมาอยู่ในฉากสีเขียวแบบนี้ ส่วนเกินของฉากสีเขียวตรงนี้เราไม่ใช้งานเราก็กดลบออกค่ะ จิ้มที่คลิปสีเขียวหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก ด้านหลังนี้ไม่ใช้งานแล้วกดลบทิ้งได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดส่งออก ตอนนี้เราจะไปเริ่มตัดต่อจากแอป CapCut กันแล้วค่ะ เปิด CapCut ขึ้นมาอีกรอบนึงค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วเลือกคลิปต้นฉบับแล้วก็คลิปฉากเขียวที่เราบันทึกเอาไว้เมื่อกี้ขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เรากระโดดขาลอยจากพื้นค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก จากนั้นเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เป็นพื้นหลังเปล่าๆค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง จิ้มที่คลิปด้านหน้าคลิปตึงหนึ่งครั้งค่ะ คลิปส่วนนี้เราไม่ใช้งานแล้วเพื่อนๆกดลบทิ้งได้เลยค่ะ แล้วก็จิ้มที่คลิปด้านหลังคลิปตึงอีกหนึ่งครั้งค่ะ ส่วนนี้เราก็ไม่ใช้งานแล้วกดลบทิ้งได้เลยค่ะ หลังจากนั้นจิ้มที่คลิปพื้นหลังสีเขียวหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่าง กดค้างที่คลิปด้านล่างแล้วลากไปยังตำแหน่งที่เราแบ่งแยกเอาไว้ตอนแรกค่ะ หลังจากนั้นจิ้มที่คลิปฉากเขียวหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันลบ บี จี เราจะใช้ Chroma Key นะคะ กดค้างที่วงกลมแล้วเลื่อนเล็กน้อยค่ะ หาตำแหน่งที่แสงเหมาะสมกับคลิปของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ จากนั้นเราจะตัดฉากเขียวให้เท่ากับคลิปตึงค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปท้ายคลิปของคลิปตึงนะคะ แล้วจิ้มที่คลิปฉากเขียวหนึ่งครั้ง กดแบ่งแยกค่ะ ด้านหลังนี้เราไม่ใช้งานแล้วกดลบทิ้งได้เลยค่ะ เราก็จะได้คลิปออกมาแบบนี้นะ หลังจากนั้นเลื่อนเคอร์เซอร์มาด้านหน้าคลิปฉากเขียวค่ะ แล้วก็กดที่คลิปหนึ่งครั้ง เลือก keyframe ค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปท้ายคลิปฉากเขียวค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่ตัวเรานะคะ ย่อขนาดให้เล็กลงค่ะ แล้วลากขึ้นไปบนฟ้าได้เลยค่ะ ผลลัพธ์จะออกมาประมาณนี้ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียงและบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ